ทำกายภาพบำบัด
อืม
เอาไว้ฝึกหิ้วตัวโหนตัว เนี่ย รอบแบบ ยางรถยนต์ ยางในรถมอไซค์ วิธีทำกายภาพบำบัดของคุณลุง
เราผูกเชือกไว้สักอันนะให้แกโล้โล้เองได้นะ
ใช่ใช่ใช่
แกโล้เองได้
ถูกไม่ใช่อันเดียวเราถูกตรงนี้อีกพอโลนั้นเสร็จ
อ่า
ก็ถูกทางนี้อีก
อ่าเราแกสามารถจะเลื่อนเองได้หมด เออ แล้วฝั่งนี้ก็ได้ฝั่ง อาจจะเลื่อนไปทางโน้น
แต่แต่ถ้าไร้ผลมาก จะอยู่ที่มือคน
เมื่อกี้นี้ถึงนี่แล้วเนาะอันนี้ขึ้น
อ่า
ถ้าขึ้นไปเนี่ยอันนี้ตัวล็อก
อ่า
มันไม่ทำงานแล้ว
อ่าก็ลงอ่ะลง
ถ้ากดลงก็กดลงอีกทีนึง ช้าเห็นไหมไม่เร็ว
ลงได้เรื่อยๆไม่เป็นไร
ลงได้เรื่อยๆแล้วเราปล่อยแล้วก็หยุด
โอเค
ถ้าตกใจปุ๊บไฟหมดมันก็มันก็ตัดของมันเองล็อกของมันเองหยุดของมันเอง
อ่า อ่า
อ่า เดี๋ยวผมจะทำสายไฟทางโน้นเสียบปลั๊กโน้นอยู่ในสลิงนี่
โอเคดีจะได้เก็บให้ผมลอง
โอเค ไม่ไม่ยุบยับเลยไหมไม่งึบงับเลย แน่น
นิ่งครับ
เหล็กไม่สั่นไม่ไหว ครับ
ไปได้เลยครับสุด
ให้ชนเลย
ๆให้ชนเลยครับข้างบน
อ่า
ชนะ
อ่าไปปิด
เราจะได้มั่นใจว่าเออมันตัดจริง
ต้องลงทีละนิดเลย
อ่าเริ่มกดกดยาวเลย นะ
อ่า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 
อ่ะกดไปที่ไม่ต้องกลัว
จะเล่นไหมครับ
สนุกไหม
ไปเลย
สนุกไหม
อ่า
นะ ทดสอบทดสอบ
อืม
โอ้ย เพราะว่าว่าน่าจะสั้นไป
สั้นไป
อืม
คุณพ่อก้มนิดนึงขอโทษขอโทษเดี๋ยวมันจะเข้าที่เอาลองลองยกดู
น่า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 จะสั้นนิดนึง
อ่าพ่อลองยกนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่
ตัว
ไม่พ่อนั่งเฉยๆ
ต้องไม่ต้อง ไม่เฉยเลย
พ่อนั่งเฉย
รู้สึกว่าเริ่มเริ่มตึงๆยัง ตึงดีขึ้นยัง
เสียงแบบเหมือนนะ
อ่า
อ่าไม่ต้องเกร็งนะอยู่เฉยๆเอามือไปข้างล่างอ่ะอ่า
แล้วพอพอแบบนี้แกจะ
อ่า
อ่า
กลัวอันตรายตัวแกเองแกจะ
อ่า
ไม่
ระวังอย่างแรง
โอเค
แกกลัวล้มแกกลัวอะไรแบบนี้แหละ
เดี๋ยวจะจัดนิดนึง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อต้องใช้เองนะ
โอเค แต่ว่าเดี๋ยวพ่อกดเองแกจะไม่ค่อยกลัว
เดี๋ยวพ่อกดเอง
นะ
มากด
พอพ่อ
อ่ะ
กดเองจะรู้
พอพ่อกดเองจะรู้จังหวะไง
เดี๋ยวแกกดทั้งวันกดเล่นทั้งวันเลยทีเนี้ย
อ่า ได้ของเล่นใหม่
ได้ของเล่นใหม่ทีเนี้ยกดทั้งวัน
อ่าพ่อเจ็บไหม ตอนนี้รู้สึกเจ็บไหมไม่เจ็บนะ
เพราะว่าไอ้นี่คุณใส่ไม่ไม่เท่ากัน
เออ อ่าไม่เท่ากัน
อ่าครั้งแรกเป็นอย่างนี้เดี๋ยวครั้งต่อไปมันจะเท่ากันอ่าลองยกก่อนก่อน
เป็นอะไร เดี๋ยวเจ็บไหม เจ็บไหมไม่เจ็บไหม
เจ็บไหมเจ็บไหมครับ
อ่าเริ่มเริ่ม
อ่าไม่เจ็บเนาะ
เราจะเริ่มปรับปรับแล้ว
อ่าอ่าอ่า
อ่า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 ถ้ากลัว
อ่า
จับจับไว้ก็ได้ครับอ่า
จัดอ่าอ่าอ่าอย่าเก่งเก่ง
จับได้อ่า ลองยกเลย
อ่า
เออเดี๋ยว
เอาเอาวินแชร์ออกเลย
อ่าวิชาออก
อ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยกขึ้นหน่อย
ยก
า
ยกสูงอีกหน่อยยกสูงอีกหน่อย
อีกนิดนึงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
อ่าพอรู้สึกไงบ้างอ่าถอยถอยเลย
อ่ารองเท้าออก
เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองยกสูงอีกหน่อย
อ่า นี่ ตอนเดี๋ยวเราต้องไอ้สายนี้ก็พอพอดีนะถ้าพอยกยก
ไม่เดี๋ยวพอเดี๋ยวถ้าไม่ติ๊กนั่นก็ดูแกจัดให้มันเท่ากันสองข้าง
เออ อ่า
ใช่ครั้งต่อไปเราเรารู้แล้วว่าจะเอานี้ไว้ตรงไหนนะ
อ่า
อ่า
อันนี้ถ้าถ้าไม่กลัวแล้วทำไมกดตรงนี้เลย
กดล็อกไว้ใครจะมาเล่นก็ไม่ได้
เพราะเผื่อเผื่อเผื่อว่าใครเผื่อไปกดเล่น ไปกดจังหวะที่พ่อกำลังยกอยู่อันนี้ไม่อันนี้กดยังไงก็ไม่ไปละ อ่าอันนี้ อันนี้ถ้าถ้า ถ้าเวลาเข้าเตียงเดี๋ยวเราค่อยผูกเชือกทีหลังนะอันนี้มันจะวัดสามารถเลื่อนได้ละ
อ่า
อันนี้มันเรื่องของเองเหรอ
อ่าไม่ไม่
เลื่อนเองได้ครับ
แล้วผมผลักไปตอนนี้เต็มที่ครับพ่อสามารถ เอามือเนี่ยเดี๋ยวดึงดึงเชือกได้ผมว่าแรงไปหลัง
คือพ่อจะไปตรงไหนก็ได้ในห้องนี้ไปได้หมดเลย
อ่านี่ไปนี่ แล้วก็อ่า
นั่น
อ่าลอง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 ถือนี่เอง
ทีนี้
เอาถือเอง
ที
อ่า
ทีนี้แม่ติ๊กเรา
อันนี้
มึนกับความซนของ
ไม่ได้ไม่ได้
เนี่ยกดอันนี้กดขึ้นอันนี้กดลงลองดูดิ
แกเลย แกซน เห็นอย่างเงี้ย
เบาๆนะเบาๆก่อน
ซน
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ลองเอาวีลแชร์ลองมาเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อเผื่อเผื่อใครตก
อ่าไม่เป็นไร
เอาเอาเดี๋ยวไปข้างหน้ากันเดี๋ยว
อ่าไป
เดี๋ยวให้พ่อลงวีลแชร์เอง เอาวีลแชร์มาใส่ข้างหลัง เดี๋ยวพ่อลงจากวีลแชร์เอง
เอากดขึ้นสูงสูง กดสูงสูงเลยจะได้วีแชร์เข้าง่ายๆ
อ่าปึ๊บโอเค
อ่าให้พ่อกดลง
เดี๋ยวพ่อลงเอง
เอาเดี๋ยว
กดกดข้างล่างนั่นแหละ
กดตรงนั้นตรงนั้น
เดี๋ยวถ้าไม่อาบน้ำใช้วินแชร์ตัวใหม่ถ้าอาบน้ำก็ใช้ตัวนี้
กดมันจะอยู่กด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 มันจะริมริมนี้ อ่า
ไอ้ล่ะล่ะชอบใจไอ้นั่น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 
แรกๆมันจะเหมือนไวแต่ว่าจริงมันไม่ไวหรอก ปล่อยไปเรื่อยๆ ถึงจะ
อืม อันนี้แสดงว่านั่งได้นะ
อ่าเรียบร้อยอันนั้นได้ละ
ปล่อยสุดเลยจะได้เอานี้ออก
อันอันนี้อันนี้ขึ้นย้อน
อันนี้นี่ล็อกนี่ล็อกอันนี้ล็อก
อ่าไม่ต้องไปหยุดไม่ต้องไปแย่งมันถ้าไม่มีเด็กไม่ต้อง
หมายว่าพ่อ
คิดมันไม่ได้เดินเห็นป่ะ ตัวเองอย่าคิดนะแกชอบเล่นอะไรแบบแผลงๆอยู่
อ่านั่งข้างหลังมานั่งก่อนก็จะ
เออ เพราะว่าถ้าซื้อนั้นมามันจะพอดีพอดีตัวของมันมันมีมันมีตัวร่องก้นมันเป็นเหมือนบุ้งกี่อ่ะ
ในตัวแต่ต้องสั่งซื้อ อันนี้มันมันจะหายหลัง
มันจะ
เดี๋ยว
นิดนึง
อ่ามันจะเหมือนบุ้งกี่อ่ะพอนั่งปุ๊บมันจะพอดีเลยไงเพราะท่าในเราบังคับไม่ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาของในลาซาด้าดูว่ามีไหม
อันนี้เราเราเราทำเอง
อืม อ่าพอลองกดขึ้นดิ อ่า
เป็นเองได้แล้ว
กดยาวเลยกดยาวเลย
มันจะต้อง
โอ้โห
อ๋อมันจะมีที่หยุดอยู่
อ่า
โอ้
เองใช่ไหมคุณ
อ่า
หยุดเองไม่เดี๋ยว
อ่ากดลงกดลง
ถ้ามันชนตรงนั้นมันจะมันจะหลุด
มันจะตัดเอง
มันตัดอ่าลองลอง
ตัดเลย เอาลง
ลองชนไหม
อ่าช้าช้าช้า อ่า
สบายใจเขาแล้วสบายใจเขาแล้ว
ไม่ขับซิ่งเลย
ลบกับไม่ติ๊กหลายทีแล้วกันอีกเรื่องลอกเนี่ยเสียตังค์หลายนั้นแล้วลูก
อ่า
เออ
แกจะใช้ลอกอะแต่ว่า
เออไม่ แต่มัน
คือ
ไม่ถ้าถ้าดึงเองเราเราไม่มีแรงเวลาหยุดเลย
มัน
แล้วไม่ติ๊กจะไหวเหรอ
ไอ้นี่มันเราหยุดได้เราหยุดตอนไหนก็ได้
เออซื้อเรา